ท่านั่งซ้อมกีตาร์ไฟฟ้านะครับจะมี2หลักที่นิยมกันนะครับนะอันดับแรกเลยเนี่ยง่ายๆก็คือว่า เอากีตาร์มาวางไว้ที่ขาขวานะครับนะเอาขาขึ้นมานะที่นิยมกันนะครับ แต่เก้าอี้นะครับที่นั่งคือต้องสั้นเตี้ยๆหน่อยนะจะได้ไม่ต้องใช้ที่วางเท้าสูงๆขึ้นมาจะได้ไม่ต้องยกขาขึ้นวิธีหนึ่งอีกท่าหนึ่งคือเนี้ยกีตาร์มาวางไว้ฝั่งนี้ คุณจะเห็นหลายๆคนฝึกกีตาร์ลักษณะนี้ จากตรงนี้มันจะขยับมันดีดตรงนี้ จากที่เราดีดตรงนี้นะ จากที่เราเคลื่อนไหวตรงนี้มันจะมาเคลื่อนไหวตรงนี้ แล้วก็มือซ้ายจากที่เราอยู่ตรงนี้ นะครับที่เราเล่นอยู่ตรงนี้มันจะขยับออกมาอีก อย่างเงี้ยคือถ้าใครฝึกท่านั่งแบบนี้ก็จะสามารถยืนเล่นได้นะครับเพราะว่าการยืนเล่นการสะพายสายนะครับกีตาร์เราจะอยู่อย่างนี้เลยนะ คือสรีระร่างกายจะเหมือนกับที่เรายืนเล่นเลยนะครับนะ กีตาร์จะวางอย่างนี้เลยตอนสะพาย นะครับ หลายๆคนนะครับเคยฝึกแต่นั่งแบบนี้นะแต่ทีนี้ไปยืนเล่นโซโล่เพลงยากๆนะอย่างเพลงสู้เลย นะครับนะ <laughs> เวลาคุณยืนโซโล่นะครับนะมันจะคนละแบบบางทีมันทำให้คุณโซโล่ไม่ได้นะไอเพลงที่มันยากๆนะถ้าเพลงง่ายๆมันไม่ค่อยเท่าไหร่แต่เพลงที่มันยากๆบางทีคุณยืนโซโล่มันอาจจะต้องเหยียบ stand โซโล่ด้วยซ้ำบางทีอ่ะคือมันอยู่ที่คนถนัดนะครับนะแต่ถ้าคุณฝึกลักษณะแบบนี้นะครับนะคุณก็ต้องหาวิธีทางยืนโซโล่นะครับให้กีตาร์มันสไตล์แบบเนี้ยนะครับนะ ถ้าเล่นนะครับนะมันก็สามารถทำได้นะครับก็พยายามพลิกแพลงการยืนนะครับนะให้มันใกล้เคียงกับท่านั่งเราที่สุดเวลาคุณยืนโซโล่ถ้าอย่างเงี้ยคือคุณก็จะต้องหาวิธีการเอียงตัวเอียงอะไรต่างๆหาท่าทางนะครับทำให้กีตาร์ของคุณเป็นลักษณะนี้ให้ได้นะก็ฝึกทั้งสองท่าก็จะดีมากนะครับเวลามันเมื่อยก็เลื่อนกีตาร์มาเงี้ยแล้วก็โซโล่ ลองไปฝึกกันดูนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากแชร์แล้วก็ตั้งเป็นรายการโปรดได้เลยนะครับเวลาผมอัพคลิปนะครับมันจะได้มองเห็นทุกครั้งนะครับแล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไปผมอาจารย์อาร์มสวัสดีครับ